อ่ะเดือนนี้เลยนะฮะ มิถุนายนครับ เป็นเดือนแห่ง แอล จี บี ที Pride Month นะครับ หรือว่าเดือนแห่งการเรียกร้องความเท่าเทียมแก่ชาวเพศที่สาม ซึ่ง สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ประท้วงครั้งใหญ่ของเหล่าชาวเกย์นะครับ ในบาร์ Stonewall Inn ที่นิวยอร์กเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ตอนนี้ก็มีคนหลายคนไม่ว่าจะเป็นคนบันเทิงไทยต่างประเทศนะครับ ร่วมกันโพสต์ต้อนรับ Pride Month นะฮะ มี แฮชแท็ก นะฮะ แฮชแท็ก Pride แล้วก็ แฮชแท็ก Pride Month นะครับ ก็ติดเทรนด์โลกทันที ฝั่งไทยก็นี่ผมบอกเลยเขื่อน เคโอติก นี่หรือว่าเขื่อน ภัทรดนัยนะครับ ที่มาในธีมเมคอัพสีแดงนะฮะแห่งความรัก พร้อมประกาศก้องความภาคภูมิใจสังคมชาวเพศที่สามแถมหนุ่มเขื่อนยังมีแคปชั่นดักคนนะฮะที่เข้ามาวิจารณ์เกี่ยวกับขนรักแร้ที่เห็น
อืม
นะฮะเขาบอกร่างกายของฉัน ฉันเลือกเอง ไม่นับรวมนะฮะยิ่งฟินเข้าไปอีกนะครับที่ดูจากเครดิตคนถ่ายภาพก็คือโทโมะนะครับรุ่นพี่จาก K-OTIC เป็นคนถ่ายให้ฮะ
อืมน่ารักทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ เซเลบไทยโพสต์ต้อนรับเดือน Pride ยังมีอแมนดาออฟดัมค่ะ มีทั้งโพสต์แล้วก็ไลฟ์สดทาง Facebook ในโอกาสสำคัญนี้ โดยเธอขอให้ทุกคนภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น และทุกคนมีอิสระที่จะรักค่ะ ทางด้านของเมญ่า นนทวรรณนะคะ เจ้าของมงกุฎ Miss Thailand World สองพันสิบสี่ ค่ะ ก็มีการโพสต์ต้อนรับ Pride Month ในลุคสวยดุจนเกือบจำไม่ได้ทีเดียว
อืม
อืมส่วนเจนี่ ปาหนันนะคะ พิธีกรชื่อดังก็โพสต์ช็อตในชุดขาวดำ Black and White คู่กับเบสช่างแต่งหน้าเซเลบชื่อเสียงที่มีความโด่งดังมากๆ เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและก็นอกประเทศค่ะ
เอามา ตอนนี้เรามาศิลปินต่างประเทศกันบ้าง ต้องคุณแม่คนนี้เลย เลดี้กาก้า
ปังมาก
นะฮะ ปีนี้ก็ฉลอง สิบ ปีนะครับ อัลบั้มและเพลง Born This Way ที่ถือว่าเป็นแทร็กที่ชาวเพศที่สามนี้ยกให้เป็นเพลงชาติเลย เนียแพทริก แฮร์ริสนะฮะ พิธีกรคนดังก็โพสต์ภาพลูกแฝดชายหญิงที่เกิดจากแม่อุ้มบุญนะครับ โดย background สีรุ้ง ริกกี้มาติน
อืม
นักร้องสุดแซ่บแห่งแดนลาตินนะฮะ โพสต์ถึง Pride Month สั้นๆ ด้วย แฮชแท็กรักก็คือรัก ก่อนที่จะเล่นใหญ่ในโพสต์ถัดมานะครับ ที่เขาไปขึ้นปกนิตยสาร People ฉบับ Pride Issue ด้วยลุคที่มันสุดร้อนแรงจริงๆ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ